นักข่าวนะครับต้องนักข่าวหน่อย
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับเดี๋ยวมาตรการกับมาตรการก่อน ต้องเป็นชื่อไหมไม่ต้องนะ ของเขาจะเอาไว้ก่อน
ถ่ายรูปให้พี่อ้อยหน่อย
ตัวไหนมากเลย เออ จับเลย เอานะครับ
เดี๋ยวก็ปล่อยเลยทีนึง
เอานะครับ เอานี่ บ้าอย่างเดียวเลยเหรอเนี่ย อ๋อตะเพียนด้วยอ๋อแดงๆ
ใครยังไม่ได้ปล่อยเชิญนะครับ
ไม่มีดุไม่มีอะไรใช่ไหม ต้องดู ออกเลยนะ เขาลงมีตรงดูเขาดูดไปไม่เขาดูดไป รอดเลยนะ เทคนิคนี้ดีเลยนะ
ไหวไหม
ไม่ต้องลงไป
เยอะแยะเลย โยม
ครับเนื่องด้วยวันนี้นะครับก็เป็นวันพระราชสมภพนะครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษานะครับ89 พรรษานะครับของ พระบรมราชินีนะครับพันปีหลวงนะครับของเรานะครับทางเทศบาลขุนกระทิงนะครับผมก็ได้ร่วมกับทางศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำของชุมพรนะครับแล้วก็ได้เชิญท่านนายอำเภอนะครับเป็นเกียรติในการปล่อยปลาวันนี้นะครับจำนวน1ล้านตัวนะครับผมทางเทศบาลขุนกระทิงเองนะครับก็ได้มีพื้นที่นะครับในส่วนของคลองนาคราชนะครับคลองผันน้ำแหล่งใหม่นะครับที่เป็นแหล่งหาปลาแหล่งผันน้ำของคลองชุมพรนะครับเพื่อ แบ่งเบาบรรเทาทุกข์นะครับในส่วนของน้ำท่วมต่างๆนะครับ ตรงจุดนี้ก็ต่อไปก็คงจะได้เป็นแหล่งหาปลาของชาวบ้านนะครับในพื้นที่ตำบลขุนกระทิงและชาวบ้านใกล้เคียงนะครับผม
ครับขอบคุณมากครับผม
ครับสำหรับวันนี้นะครับทางศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุกรรมสัตว์น้ำชุมพรนะครับได้นำพันธุ์ปลาสุลต่านนะครับหรือว่าปลาบ้านะครับแล้วก็มีปลาตะเพียนนะครับ ครับจำนวน1ล้านตัวนะครับมาปล่อยในวันนี้นะครับสำหรับก่อนหน้านี้นะครับทางศูนย์นะครับได้ปล่อยไปแล้ว1ครั้งนะครับเมื่อวันที่3สิงหาคม 2564 นะครับในครั้งนั้นก็จะมีพันธุ์ปลา พันธุ์ปลาน้ำจืดนี่500,000 ตัวนะครับ แล้วก็เป็นกุ้งก้ามกรามนะครับกุ้งก้ามกรามนี่1 ล้านตัวนะครับ ที่บริเวณคลองนาคราชเช่นกันนะครับ
ครับ
ที่บริเวณแถวซันนี่วิวนะครับครับ
ก็ฝากถึงประชาชนที่จะมาหาปลาไปบริโภคครับ ต้องใช้แบบไหนอย่างไรบ้าง ใน
ครับสำหรับ สัตว์น้ำที่เราปล่อยไปนะครับ เมื่อเจริญเติบโตขึ้นมานะครับ ก็ ชาวบ้านนะครับ หรือว่าชาวประมงเนี่ยก็สามารถ จับหรือเก็บเกี่ยวหากินได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ต้อง ใช้วิธีการที่ถูกกฎหมายนะครับ ไม่ใช้ยาเบื่อเมานะครับ หรือวิธีการที่ไม่เหมาะสม หรือไฟฟ้าช็อตพวกนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
การทำลายทรัพยากรประมงด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ผิดกฎหมายประมงด้วยนะครับครับ
ครับขอบคุณมากครับผมครับ
ครับก็เป็นกิจกรรมที่ทางเทศบาลตำบลขุนกระทิงนะครับร่วมกับทางกรมชลประทานจังหวัดชุมพรแล้วก็ศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์น้ำพันธุกรรมสัตว์น้ำชุมพรเนี่ยนะครับได้นำพันธุ์ปลาเป็นปลาสุลต่านหรือเรียกว่าปลาบ้านะครับแล้วก็ปลาตะเพียนประมาณ1 ล้านตัว นะครับมาปล่อยในคลองนาคราชซึ่งเป็นคลองขุดใหม่ จะระบายน้ำจากคลองชุมพร
ครับ
แล้วก็เมื่อสัตว์เหล่านี้เจริญเติบโตก็จะไปเป็นอาหารของชาวบ้านนะครับแล้วก็เป็นแหล่งรายได้ของชาวบ้าน
ครับ
รวมทั้งเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจด้วยครับก็โดยจัดเป็นการเทิดพระเกียรติในวโรกาส วันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระพันปีหลวงครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับผม
ครับ